หมวกใหม่ครับหมวกใหม่เป็น Vintage RS ก็เดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันเลยดีกว่าครับ unbox แล้วกันนะคลิปนี้นะ ก็ คือผมบอกว่า อยากได้หมวกกันน็อกใหม่เพราะว่าไอ้หมวกกันน็อกที่ผมใช้ถ่ายคลิปบ่อยๆนะมันไม่มีชิลใช่ไหม มันก็จะมีเสียงลมเข้าแบบโอ้โหใช่ปะโคตรดังเลย แต่ว่าไอ้การที่ผมจะซื้อหมวกกันน็อกใหม่เนี่ยแต่จะเอาแบบว่าปิดซีลลมหมดเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทรงอ่ะมันจะเป็นทรงพวกสปอร์ตมากกว่าใช่ไหมผมก็เลยมองไปว่าเฮ้ย หมวกแบบไหนนะระหว่างกันลมได้กับทรงดีไซน์ที่มันแบบว่าเป็นในทางคลาสสิกหน่อยก็เลยมองไป มี REAL ตัวนี้ครับน่าสนใจแต่ว่าพอดีมีคนซื้อให้พอดี เปิดกันเลยดีกว่าครับ สั่งสีเงินมาครับแต่ว่าได้สีดำมาแทน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดำก็ได้ นี่ครับ ข้างในมีเอกสารอยู่นะวิธีใส่วิธี เลือกหมวก แล้วก็ข้อมูลที่ควรทราบบาบาทั้งหลายคือหมวกนี้เป็นหมวกไทยไหมถ้าผมรู้สึกว่าผมจำไม่ผิดนะ ก็หมวกคนไทยทำนั่นแหละแล้วก็จะได้มาตรฐานมอก.ในไทยราคามันก็จะไม่ได้สูงมากอะไร แล้วผมเนี่ยต้องการหาหมวกมาทำคลิปครับเราจะติดกล้องที่หมวกเราจะ โอ้มันเป็นหมวกที่ใช้งานอะคือผมก็ ไอการจะเอาหมวกดีๆแพงๆอะไรมาอย่างเงี้ยมาติดกล้องมันก็เสียดายเหมือนกันนะใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเราต้อง ติดเทปติดตัวกาวติดอะไรเข้าไปเนี่ยผมก็เลยใช้หมวกที่แบบ ประมาณนี้ดีกว่านะ ก็ เห็นเขาบอกว่าตัวนี้ครับมันเป็น ABS นะพลาสติกก็พลาสติกเกรดที่ได้มาตรฐานแหละพูดง่ายๆแล้วก็พิเศษความพิเศษของมันคือน้ำหนัก แว็บแรกที่ผมจับเลยคือน้ำหนักมัน 1,350 กรัม ซึ่งมันก็เบานะผมว่านะแล้วข้างในครับมันก็เป็น DD Ring โอเคนะกับราคาที่ประมาณ 2,000 ต้นๆโจทย์ของผมอ่ะก็คือต้องการหมวกที่มีชิลแหละแต่ว่าไม่ได้ต้องการแบบทรงสปอร์ตซะทีเดียวที่แบบว่าซีลข้างในหมดอันนั้นอาจจะเงียบจริงนะเสียงลมเสียงอะไรอาจจะเงียบจริงแต่อย่างเงี้ย มันก็ยังได้เป็นความคลาสสิกอยู่นะผมว่านะ ส่วนข้างในมันก็ น่าจะเงียบกว่าหมวกที่ผมใช้อยู่แล้วอ่ะ หมวกกันเก่าที่ผมใช้คือแม่งแบบเปิดชิบหายอ่ะโคตรเปิดเลย ลมเข้ากระจุยกระจายหมดอย่างนั้นลองใส่ดูนะ อึ๊บ โอเคครับ ก็ความรู้สึกนะผมว่ารัดไหม ไม่ถึงกันแน่นมากนะของผมหัว57ใช่ไหม ผมเลือกหมวกไซส์ M ไซส์ M มันก็จะ57 58แต่ผมวัดหัวผมเนี่ย57ประมาณ57ครึ่งอ่ะผมก็เลยเอาไซส์ M แต่จริงๆอ่ะถ้ามันไซส์ S ได้มันก็ดีครับเวลาขับอะไรลมอย่างเงี้ยมันจะทำให้หมวกไม่โยกเลยแหละ แต่มันก็จะบีบหน่อย นะก็ดูแล้วกันว่าคุณขับความเร็วอะไรเท่าไหร่อ่ะถ้ามันเร็วมากๆอ่ะมันก็ควรจะเลือกหมวกที่มันฟิตหน่อย แล้วกันแต่ถ้าหมวกใหญ่ไปเนี่ยผมว่าอันตรายเวลาขับแล้วมันโยกหน้าขึ้นปิดหน้าลงอย่างเงี้ย ผมว่าอันตรายแต่ว่าคลิปนี้ครับ เราไม่ได้มารีวิวหมวกกันตรงๆอย่างเดียวหรอกเพราะว่าผมต้องติดกล้องในหมวกด้วย อ่ะ ถอดละ เดี๋ยวเราจะมาติดกล้องในหมวกใบนี้ครับ จะมาดูกันเลยว่าผมติดยังไงนะไอ้มุมกล้องที่ผมถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ก็ ดูเลยครับเดี๋ยวทำให้ดูตรงนี้ไปเลย คือติดแป้นให้อยู่ตรงกลางเลยอ่ะ กล้องก็จะเฉียงๆหน่อยแต่ว่าเฉียงนิดเดียวไม่เป็นไรครับผมน่าจะอยู่ตรงกลางเลยแล้วกันเดี๋ยวลองใส่ดูก่อนนะ ก็มุมนี้ผมว่าก็โอเคนะแล้วก็มันจะต้องเงยคางขึ้นหน่อยนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่หมวกใช่ปะ อันนี้มันจะโค้งลงไปข้างล่างต้องให้มันเงยขึ้นมาหน่อยนึงเพราะว่ากล้องมันจะเงยได้สุดละตัว J มันสุดละไม่งั้นภาพมันทิ่มลงก็เดี๋ยวทำให้เงยได้หน่อยนึงแล้วอาจจะปรับโยกหน้าโยกหลังได้นิดหน่อยมันจะได้โยกได้ก่อนเรื่องใช้ก็จะมีนี่ครับเทป คือเทปนี่จะเป็นเทปอะไรก็ได้เราจะแปะเพื่อ ปิดตรงนี้ก่อนรอบแรกเพื่อกันไม่ให้มันเลอะเฉยๆแค่นั้นแล้วเราก็จะใช้กาวตัวนี้ครับเป็นกาวอีพ็อกซี่ที่เป็นกาวดินน้ำมันอ่ะเราสามารถหาซื้อร้านวัสดุก่อสร้างอะไรได้เลย ก็จะเป็นของที่มีขายทั่วไปอยู่แล้วครับ ก็จะใช้ ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกไม่ได้ถึงหมดหลอดนี้ มันอยู่ที่ว่าเราจะปั้นเล็กปั้นใหญ่ด้วยเสร็จแล้วก็ ตัวแป้นครับอันที่จริงเนี่ยนะสมมุตินะถ้าเราไม่อยากจะติดตรงนี้ เราจะใช้แป้นโค้งก็ได้นะนึกออกมามันจะมีพวกแป้นโค้งของ GoPro นะคือเราสามารถติดตรงข้างๆนี้ แล้วให้มัน โยงขา GoPro อ่ะมาอยู่ตรงกลางแต่ผมไม่อยากโยงเยอะครับเพราะว่าถ้าเราโยงเยอะเนี่ยไอ้ข้อต่อทั้งหลายมันจะสั่นใช่ไหมเวลาเราขับรถเนี่ยมันจะไม่ภาพสั่นเข้าไปอีกลดข้อต่อได้ให้น้อยที่สุดผมก็ทำแบบนั้นแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวเราจะปั้นครับ ปั้นตัวกาวนี้นะแปะลงไปที่อันนี้ แล้วให้มันเงยหน้าหน่อยนึงตรงนี้ มันก็จะเป็นฐานที่ติดอยู่ตรงนี้ละแล้วก็อย่าลืมครับไอตัวนี้ครับ มันไม่ได้ใช้แล้วครับถอดไปได้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้จะติดกับกาวครับ มันไม่ต้องใช้โฟมอันนี้เลย ถอดเลย อ่ะ ก็ติดเทปไปละ คือเราติดเพื่อกันเฉยๆครับกันไม่ให้กาวตรงเนี้ยมันติดตรงนี้แล้วเวลาดึงอ่ะมันจะเลอะหรือสีมันจะหลุดได้เลยนะเพราะกาวมันก็เหนียวเหมือนกันเดี๋ยวเราต้องมองภาพให้ออกก่อนแล้วกันว่าจะปั้นเป็นยังไงใช้ทักษะนิดนึง ก็ผมจะไม่อยากปั้นหนามากครับเอาบางๆพอเพื่อจะได้ไม่หนักนะแล้วแป้นก็จะหงายประมาณนี้ ฉะนั้นเราต้องใส่ข้างล่างเยอะหน่อย นะใส่ข้างล่างเยอะหน่อย วิธีปั้นของไอ้กาวพวกนี้ก็คือ เราจะต้องเอา2ตัวนี้ครับมาผสมในอัตราส่วนที่เท่ากัน นะ ก็มันจะใช้ไม่เยอะมากขนาดนั้นหรอก ดูเอาแล้วกันครับโอเคเท่าๆกันแล้วนะผมจะผสมกันเลย ต้องขยำครับขยำช่วงนี้นะคือถ้าคุณหยุดขยำเมื่อไหร่มันแห้งทันทีอ่ะเราขยำแล้วนะผมจะแปะลงไปเลย ปึ๊บ ข้างล่างเยอะหน่อย ข้างบนน้อยหน่อย นะ ปึ๊บปึ๊บพออย่างนี้ได้ก็ อย่างนี้เลย กดมัน แล้วก็ เล็มขอบครับ ข้างบนกดอีก เดี๋ยวเราจะต้องมาเขาเรียกไงเก็บงานกันทีหลังอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ พยายามตั้งให้ตรงให้มันอยู่ตรงกลาง นะ ก็เดี๋ยวเราจะรอให้กาวแห้งครับเราจะทิ้งไว้ประมาณกี่ชั่วโมงนะมันนึงเขียน ใช่ประมาณครึ่งชั่วโมง ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น มันก็จะเริ่มแข็งเริ่มแห้งนะ จังหวะนี้ก็จัดทรงได้ก็จัดครับอย่าให้มันเอียงโอเคครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งมันไว้ครับประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงก็ได้แล้วเดี๋ยวผมกลับมาดูมันอีกทีนะเพราะตอนนี้ผมได้ที่ละ มันก็ได้องศาตามที่เราต้องการละก็คือจะ ข้างล่างจะหงายหน้าขึ้นหน่อยข้างบนจะติดๆเลย ก็เดี๋ยวรอให้มันแห้งครับ ครับตอนนี้มันก็ แห้งแล้วนะเริ่มแข็งมากแล้วแต่ว่าผมจะถอดมันก่อนที่มันจะแห้งสนิททีเดียว ก็เดี๋ยวถอดพลาสติกตรงนี้ออกมาเลยครับ พยายามอย่าให้มันเสียทรงครับ โอเค มันก็แห้งแล้วอะแห้งแบบว่าแข็งประมาณนึงละ ผมก็จะขัดมันเลยแล้วกันนะ ก็มันจะสวยไม่สวยมันอยู่ที่ตอนนี้แหละครับ เนียนแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาสเปรย์สีครับมาพ่นครับ ก็แล้วแต่เลยนะ จะสีอะไรก็ พ่นเอา พ่นเสร็จแล้วนะ แล้วผมก็ติดเทป 3M เข้าไป กาวสองหน้าก็เอาแบบชนิดที่มันเหนียวหน่อยแล้วกันนะ ติดแล้ว เดี๋ยวจะตัดมันครับ ส่วนที่เกินออกมาเนาะ แล้วกันนะ เช็ดคราบมันอะไรพวกนี้ออก นะ เราก็จะติดนี้เข้าไปนะครับ ให้มันตรงกลางแล้วกัน ผมรู้สึกว่ามันใช้เวลาเซตตัวเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ กว่ามันจะแห้งแล้วแบบเอาไปใช้ ตาม ยึดกล้องได้อะคือไม่งั้นเนี่ยกาวมันยังไม่เซ็ตไง ผมรู้สึกว่ามันเป็นวันอะเป็นวันเป็นชั่วโมงเป็นวันเลยแหละ เรียบร้อยครับ ทีนี้มันจะเหลืออีกเรื่องหนึ่งครับ ก็คือ ไอ้กล้อง GoPro เนี่ยมันจะติดไมค์ใช่ไหม มันจะต้องใช้ตัวแปลงอะ เดี๋ยวผมมาให้ดู มันจะต้องเสียบเข้ากับกล้องตรงนี้ ดังนั้นปัญหาก็คือเนี่ยมันชิ้นใหญ่ไงครับ เราจะไว้ไหนก็ เดี๋ยวต้องไว้ตรงข้างๆนี้แทนแล้วกันนะ ก็จะประมาณนี้ผมว่านะ เหมือนใบเก่าก็คือผมจะติดประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวสายก็จะเสียบจากตรงนี้ เนี่ยมันจะชิดอย่างนี้ได้ ประมาณนี้ครับ ก็ ผมจะเอาเป็นตีนตุ๊กแกครับ เพื่อเราจะได้แกะได้ เพราะว่าจะได้ดึงออกใช้ได้อะอันนี้ก็จะหาซื้อได้ตามพวกร้านเครื่องเขียนหรือร้านแบบกิฟต์ช็อป ว่าน่าจะมีอยู่นะ ก็เดี๋ยวจะเอาเจนนี้ครับ แปะเข้าไปที่ตัว นี้เลยนะ ผมก็จะใช้กาวเลยครับ แปะลงไปนะ ก็จะแปะที่ฝั่งนี้ครับ ผมว่าเนาะ มันน่าจะออกแบบไม่ต้องมีตัวเนี้ย จะดีมากเลย โอเคครับ เราได้ชิ้นนี้แล้ว เราก็จะตัดอีกชิ้นหนึ่งครับ ไปแปะที่หมวก มันก็ต้องแปะอะ คือไม่แปะมันก็ติดไม่ได้ใช่ไหม สุดท้ายมันก็ต้องแปะ เนี่ยนะ ผมถึงไม่อยากเอาแบบว่าหมวกที่แบบว่า ราคาสูงเท่าไหร่อ่ะ เราต้องมาทำอย่างเงี้ย กาวมันต้องใช้เวลาแห้งประมาณนึงแหละไอ้กาวประเภทนี้นะเป็นพวกกาวยางอ่ะ ก็ผมจะปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยแหละจนกว่ามันจะแห้งเนาะแล้วเดี๋ยว เราก็จะเอาสายไม้นี่ครับ เนี่ยนะ ก็คือสายไม้ นี่นะใส่เข้าไปในหมวกก็คือขดใส่ข้างในแล้วเดี๋ยวเสียบออกมาไอ้นี่มันไม่ยากอยู่แล้ว ก็ เดี๋ยวผมจะ ตัดภาพแล้วเดี๋ยวไปทดสอบกันดีกว่านะว่า หมวกใบนี้เนี่ยมันจะเงียบขนาดไหนนะ เดี๋ยวน่าจะเงียบกับใบเดิมอยู่แล้วผมว่าเพราะว่าใบเดิมนะ ถ้าเคยเห็นก็คือเปิดเลยเนาะ โอเคครับก็เดี๋ยวไปทดสอบกันเดี๋ยวรอให้กาวแห้งแล้วผมยัดไมค์เข้าไปแล้วกันนะ
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ติดกล้องเรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะ ประมาณนี้ เป็นกล้องด้านหน้าแล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ครับอยู่ข้างๆ ซึ่งก็ใหญ่พอสมควรนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองกันครับว่าสำหรับหมวกใบนี้นะ มันจะกันเสียงได้ประมาณไหน ก็ ไปลองขับทดสอบกันดูครับ ซึ่งความรู้สึกผมตอนนี้ก็คือมันก้องเลยนะ อยู่ในหมวก โอเคครับไปเลย มุมกล้องที่ผมใช้ตอนนี้ก็จะเป็นมุม linear เลยครับ คือมุมแคบอะนะสำหรับ GoPro อะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ภาพจะออกมาเป็นยังไง แต่ตอนนี้ความรู้สึกคือขับ 60-80 มันก็มีเสียงลมนะในหมวกนะ แต่ว่าผมปิด รูระบายลมทั้งหมดแล้วนะ80 เริ่มมีเสียงครับ แต่ก็น้อยกว่าไอ้หมวกใบเก่ามาก เพราะใบเก่าไม่มีชิลเลยนะ มีแค่แว่น เสียงลมค่อนข้างดังเหมือนกันครับ100ก็ แต่ก็คือน้อยอ่ะผมว่าน้อยกว่าใบเก่าอยู่แล้ว ตอนนี้140ครับ ถ้าเป็นใบเก่าเนี่ยผมว่าคุยไม่รู้เรื่องแล้วนะ แต่ตอนนี้ผมยังได้ยินเสียงตัวเองในหมวกนะก็แสดงว่า ในไมค์ก็น่าจะได้ยินนะบอกว่า อันเก่าคือต้องตะโกนคุยอ่ะคือพอเราตะโกนปุ๊บในไมค์เราก็จะ เหมือนมันพีคเกินอ่ะเสียงมันก็จะแตก แต่ตอนนี้ผม คิดว่าไม่น่าจะแตก ลองดูนะ แต่ถามว่ามีลมเข้าไหมจากข้างล่างอ่ะมันมีนะครับ คือใต้คางมันมีลมย้อนเข้ามาเพราะว่าหมวกรุ่นนี้มันไม่มี เขาเรียกไงแผ่นปิดใต้คางอ่ะนะกันลมใต้คางมันไม่มี ก็ เวลาเราทำคลิปปกติเนี่ย ขับสัก120 140อ่ะผมว่ามันก็สุดแล้วล่ะ แต่ถ้าเสียงอันเนี้ย มันก็ธรรมชาติอ่ะของ การขับมอเตอร์ไซค์อ่ะมันต้องมีเสียงลมอ่ะ เนาะ ก็เอาเป็นว่าครับอย่างน้อยก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะคลิปต่อๆไปน่าจะเงียบขึ้นนะผมว่านะน่าจะเงียบขึ้นอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวจะใช้หมวกใบนี้แหละครับทำคลิปต่อไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วกันครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็ ขอบคุณครับ